สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ภาพรวมราคาทองคำตลอดทั้งสัปดาห์ปรับตัวลดลงราว หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ระดับต่ำสุดในรอบเกือบ หก เดือน โดยได้รับแรงกดดันจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีหลังการเปิดเผยรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเฟดครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา ระบุว่าเฟดมีความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่ยังคงสูงกว่าเป้าหมายของเฟดนะคะที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้เฟดจำเป็นต้องใช้นโยบายคุมเข้มทางการเงินต่อไป ภาพรวมเงินบาทตลอดทั้งสัปดาห์ยังคงอ่อนค่าต่อเนื่อง โดยเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบห้าจุดหนึ่งเก้า ถึง สามสิบห้าจุดห้าเจ็ด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ สัปดาห์หน้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า สิงหาคม มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตาม และมีไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การประชุมประจำปีของเฟดในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก สิงหาคม ที่เมืองแจ็คสันโฮรัฐไวโอมิง เพื่อรอดูความชัดเจนเกี่ยวกับทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยและนโยบายการเงินของเฟดนอกจากนี้นะคะ ติดตามการเปิดเผยยอดขายบ้านมือสองประจำเดือนกรกฎาคม ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตภาคการบริการประจำเดือนสิงหาคม ยอดขายบ้านใหม่ประจำเดือนกรกฎาคม ยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนประจำเดือนกรกฎาคม ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกนประจำเดือนสิงหาคม และจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์เป็นต้น แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ และ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน สำหรับราคาทองประจำวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ จะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมา ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบแปด บาท ขายออก สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์ และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นยังไงบ้าง แม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมรับฟังนะคะ พร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองคำในทุกวัน ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ